สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายพี่น้องครับ FC กับบรรยากาศตอนเช้ามืดนะครับ ดูครับมืดก็มืด แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาทักทายพี่น้อง FC จังซี่แหละนะครับ ก็มาพูดคุยมาเว้าให้ FC ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่นะครับ ผมก็สิเว้าเรื่องการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้อง สมัยนี้นี่นะครับ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ลดการเลี้ยงลงนะครับ เพราะเลี้ยงหลายบ่ได้ครับ วัวควายสมัยนี้กับสมัยก่อนมันต่างกันพี่น้อง สมัยก่อนนี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายบางบ้านพี่น้องมีเป็นสิบๆ ตัวนะครับ บางบ้านที่ว่าเพิ่นมั่งคั่งเป็นคนที่มีเงินมีทองเนาะ เลี้ยง 30 40 ก็มีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยพี่น้อง คือการวัดฐานะของคนสมัยก่อนนี่ สมัยก่อนนี่เงินทองมันหายาก การวัดฐานะของคนสมัยก่อนก็สิเบิ่งนานะครับ เบิ่งสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือวัวควายนี่แหละพี่น้อง คนสมัยก่อนนี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหลายครับ เพราะหนึ่งนะครับก็คือใช้แรงงานนะครับ ใช้แรงงานของในการของวัวควายนี่ในการไถไร่ไถนานะครับ แต่สมัยนี้นี่บ่ได้ใช้แล้วพี่น้อง ขนาดรถไถเดินตามก็บ่ได้ใช้ มีแต่ใช้แบบแทรกเตอร์เลย นั่งขับอย่างเดียวนะครับ สมัยก่อนนี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะก็คือลูกเต้าก็หลายครับ คือคนสมัยก่อนนี่มีลูกมีเต้าหลาย บางบ้านมี 8 คน 9 คน 10 คน 8 9 คนนี่ถือว่าน้อยเด้ ต้องหลัก 10 12 คนนี่นะครับ เพราะสมัยก่อนใช้แรงงานนะครับในการทำนา ใช้แรงงานในการทำเกษตรนะครับ มันบ่มีพี่น้องรถแทรกตงแทรกเตอร์นะครับ สมัยก่อนนี่จะถางพงถางป่านี่นะครับ เอาตอไม้ออกนี่คนอย่างเดียวพี่น้องขุดนะครับ ทำคันแทนานี่ เฮ็ดคันแทนา ปั้นคูนานี่ ก็ใช้บักกะจกอันเดียวพี่น้องปั้น สมัยนี้แทรกเตอร์อย่างเดียวนะครับ คือการใช้งานมันก็ต่างกันไปนะครับ สมัยก่อนนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้ใช้งานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งวัวควายสมัยก่อนนี่มันเลี้ยงคนนะครับ ก็คือมันทำนา มันไถนาได้นะครับ มีหลายตัวเปลี่ยนกันในการเอามาไถนะครับ และสมัยก่อนนะครับ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ มันก็บ่ได้ยุ่งยากคือสมัยนี้นะครับ สมัยนี้นี่นะครับ ต้องเกี่ยวหญ้า ต้องซื้อหัวอาหาร ต้องอัดเฟียงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ค่าใช้จ่าย สมัยก่อนมันบ่ได้เสียเงินจั่งซี้เด้นะครับ ถ้าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ สมัยก่อนนี่วัวควายนี่นะครับ เกี่ยวหญ้ามันก็เกี่ยวนะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวเยอะขนาดนี้ สมัยก่อนนะครับวัวควายเฮานะครับ ไล่เข้าป่า ไล่เข้าดง ไล่เข้าไปดอน มันก็หาอยู่หากินเองพี่น้อง ขอแค่ว่ามีคนไปไล่ไปต้อนมัน ไปเบิ่งบ่ให้คนลักนะครับ แค่นั้นนะครับ มันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สมัยก่อนคือคนเลี้ยงได้ คือวัวควายเลี้ยงคนนะครับ แล้วก็คนก็แค่ดูแล วัวควายก็หากินเอง แต่สมัยนี้นี่มันกลับกันพี่น้อง สมัยนี้นี่คนต้องหาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตื่นเช้ามาต้องหาเกี่ยวหญ้านะ ตื่นเช้ามาต้องไปเอาเฟียงให้มันนะครับ คือเอาตั้งแต่ว่าตื่นขึ้นจนฮอดเข้านอน คนสิเฮ็ดเบิดทุกอย่าง สมัยนี้นี่ คนสิเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้หลายคือเก่านี่บ่ได้อะเดะ บ่ได้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำหรับสิปล่อยให้งัวให้ควายไปหากินเองนี่ก็บ่มีแล้วคือเก่า เพราะว่าอะไร เมื่อก่อนนี่มันเป็นป่าเป็นดอนรอบหมู่บ้านแม่นบ่ ยังไม่มีการรกร้าง ยังไม่มีการแผ้วถางป่ามาทำไร่ ไม่มีการทำไร่อ้อย ไม่มีการทำไร่มันสำปะหลัง อย่างดีสมัยก่อนนี่ก็เฮ็ดไร่ปอไร่มันธรรมดาครับ แต่สมัยนี้นี่มันมีเครื่องจักรเครื่องมือ มันจะเป็นแทรกเตอร์ เป็นรถจกน้อยจกใหญ่นะครับ เฮ็ดลงไปพี่น้อง ถางลงไปป่านะครับ พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์นี่ก็น้อยลงนะครับ คนซุมื้อนี้ก็เลยต้องลำบากพี่น้อง สิมาคิดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหลายคือสมัยเก่านี่เพิ่มรายได้นี่บ่ได้เดะ ถ้าเราบ่มีที่ของเจ้าของ บ่มีการล้อมไว้นะ สมัยนี้สิมามีนาอยู่ 8-9 ไร่นี่ สิมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ ถ้าบ่แบ่งพื้นที่ในการเลี้ยงนี่ บ่ได้แน่นอนครับ ไม่มีทางได้ ผู้ใดสิมาเกี่ยวหญ้าสู่งัวสู่ควายกินพี่น้องว่า ไม่มีครับ มีแต่เป็นทาส คนเรานี่ทำงานทุกวันมันก็ต้องเหนื่อยแม่นบ่ แล้วคนแค่คนคนหนึ่งสองคนนี่สิมาดูแลงัวควายนี่เป็น 10-20 ตัวนี่ โอ้ เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่มีคนทำได้ไหม มีครับ แต่ต้องมีเวลาดูแลมันอีหลีครับ บ่แม่นว่า เจ้าสิปล่อยให้มันแต่อยู่ในคอก หรือว่าสิปล่อยให้มันนี่อยู่หากินของมันเองนะครับ คนนี่ก็ต้องดูแลนะครับ ดูน้ำดูท่าดูอะไรอีกนะครับ การที่ว่าจะกลับบ้านพี่น้อง มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ มาคิดเบิ่งคือจั่งภาพคนสมัยก่อนนี่ คิดเบิ่งดีดีครับ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ ต้องเกี่ยวหญ้าให้มันเด้พี่น้อง หัวอาหารก็ต้องซื้อมันกินเด้นะครับ ถ้าอยากให้ดีอะนะครับ เห็นงัวเขางามนะครับ บ่แม่นเขาสิกินแต่หญ้านะครับ เขาต้องซื้อหัวอาหาร ซื้อเกลือแร่ ซื้อหยังหลายๆอย่าง สมัยก่อนนี่ปล่อยลงไปพี่น้อง บ่ได้คิดยากคือคนสมัยนี้นะครับ นี่ก็เป็นนะครับ เหตุผลหนึ่งนะครับว่าคนสมัยก่อนนะครับ เป็นหยังนะครับ คือต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้หลาย แล้วเป็นหยังเพิ่นคือต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้นะครับ มันบ่คือเก่าพี่น้อง มันบ่คือเก่า สภาพแวดล้อมก็มีส่วนนะครับ สภาพแวดล้อมมีส่วน แล้วก็ประชากรในครัวเรือนนี่ก็มีส่วนนะครับ สมัยก่อนเรือนเรือนหนึ่งนี่นะครับ เป็นสิบๆ คนพี่น้อง สมัยนี้นี่สองคนสามคนนะครับ อยู่เรือนสองหลังสามหลังนะครับ คนมันน้อยนะครับ คนทำงานเริ่มลดลงนะครับ สมัย สมัยก่อนนะพี่น้อง คนเกิดหลาย คนตายน้อย คนสมัยนี้ คนยุคเฮานี่อยู่นี่ คนเกิดน้อย คนตายหลายนะครับ นี่ก็มีส่วนในหลายอย่างพี่น้อง คือคนมันน้อยนี่ มันก็บ่สามารถดำเนินธุรกิจกิจกรรมอิหยังได้ คนสมัยก่อนนี่นะครับ ขับเคลื่อน ใช้คนเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ คนยิ่งน้อยลง สังเกตโลดพี่น้อง การใช้จ่ายของคนก็น้อยลงคือกัน เพราะว่าคนนะครับ แม่นเทคโนโลยีสิทันสมัยส่ำใดก็ซ่างพี่น้อง คนนี่สิเป็นโตขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะคนมีการกินนะครับ คนมีการซื้อ คนมีการกิเลสอยากได้นั่นอยากได้นี่นะครับ อย่าลืมว่าโลกนะครับ มันสิเจริญไปเท่าใดก็ต้องการแรงงานของคน คนก็ต้องเป็นโตขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ คือกันพี่น้อง สมัยก่อนแม่นบ่ เพิ่นก็สิใช้แรงงานแต่คนนะครับ มาเฮ็ดหยังในครัวเรือนนะครับ เฮ็ดงาน ช่วยเหลืองานในบ้านในเรือนนะครับ หรือว่าสิเลี้ยงปศุสัตว์ อย่างที่ผมบอกมาแหละนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย สมัยก่อนเป็นหยังคือเลี้ยงได้หลายแท้ บางคนเนี่ยว่า อยากกลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ กลับมาอยู่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย วัวควายนะครับ มันต้องการคนดูแลคือกันนะครับ สมัยนี้มันบ่คือสมัยเก่าพี่น้อง สิปล่อยเข้าป่าเข้าดง หากินได้ง่ายๆนะครับ สมัยนี้ป่าดงมันบ่มีคือเก่าแล้วพี่น้อง ซุมื้อมันก็เป็นไร่อ้อย เป็นไร่อ้อยไร่มันไปเบิดนะครับ มันบ่คือเก่านะครับ สิไปปล่อยเข้าฮั้วเข้าสวนเพิ่นก็บ่ได้ ไร่นาสมัยซุมื้อนี้เพิ่นก็ล้อมไว้เบิดนะครับ มันบ่คือเก่าพี่น้อง สมัยเก่านี่ สิไปใส่เบ็ดนาผู้ใดก็ได้นะครับ สิไปหากินนาผู้ใดก็ได้ เพิ่นบ่แพง แต่สมัยซุมื้อนี้บ่ได้เด้พี่น้อง ไปเข้านาเพิ่นบ่ได้เด้นะครับ ไปใส่เบ็ดย่างกายก็ยากซุมื้อนี้นะครับ เป็นจั่งซั้นนะครับ บ่คือคนสมัยเก่า อันนี้ก็ฝาก FC ไว้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่มาติดตามและก็รับฟังรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ